ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักนักช็อปนักแชร์ทั้งหลาย วันนี้แย้มีแอปดีๆมาบอกต่อที่ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ก็ยิ่งได้ นั่นก็คือแอป Youpik ยิ่งช็อปก็ได้เงิน ยิ่งแชร์ก็ได้เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมช็อปแชร์ที่อื่นธรรมดาไปเลยจ้า Youpik เนี่ยนอกจากจะได้สินค้าดี ราคาดีแล้วยังได้เงินคืนด้วยว้าว ช็อปจัดประหยัดจ่ายขนาดนี้ มิตรรักนักช็อปจะรอช้าอยู่ใหญ่ ต้องรีบไปดาวน์โหลดกันเลย ในแอปเนี่ยก็จะมีสินค้ามากมายหลายประเภท รวมไปถึงสินค้าแบรนด์ดังชั้นนำขึ้นห้างที่พวกเรารู้จักกันเลย แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆ ดีลเด็ดๆในแต่ละวันให้พวกเราได้จับจ่ายใช้สอยกันอย่างสนุกสนาน แต่เราจะได้อะไรมากกว่านั้น ถ้าเราเป็น Youpiker การเป็น Youpiker เนี่ยนะเราจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปจ้ะไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาพิเศษ หรือว่าได้ cashback เงินคืน แต่เท่านั้นไม่พอนะจ๊ะ ถ้าสมมติว่าเราแชร์ลิงก์สินค้าที่เราซื้อลงไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของเราแล้ว แล้วมีเพื่อนของเรามากดซื้อสินค้าจากลิงก์ของเรา เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย Oh my god นอนอยู่เฉยๆก็ได้เงินเลิศ ฮันแน่ อยากเป็น Youpiker กันแล้วล่ะสิ อ่ะขั้นตอนง่ายๆนะคะ ให้ไปดาวน์โหลดแอป Youpik ก่อนเลย หลังจากนั้นลงทะเบียนง่ายมากด้วย ไลน์ Facebook หรือเบอร์มือถือของเรา แล้วเราก็ซื้อสินค้า Youpik Choice จากแอป ซึ่งเราจะได้สินค้า Youpik Choice ในราคาพิเศษด้วย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้อัปเกรดตัวเองเป็น Youpiker ทันที
ตื่นเต้นเหรอคะ
เหนื่อย เล่นใหญ่เกิน แล้วตอนนี้นะคะยะจะมาบอกกันแบบละเอียดเจาะลึกกันไปเลยนะคะ ว่าการเป็น Youpiker เนี่ยดียังไงบ้างช็อปคุ้ม เมื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิก Youpiker แล้วช็อปกับ Youpik ก็รอรับเงินคืนได้เลย มันคุ้มตรงนี้แหละแก ไม่ต้องเสียค่ารถค่าน้ำมัน แค่สั่งของออนไลน์นอนรอสบายๆอยู่ที่บ้าน ของมาส่งปุ๊บ แล้วก็ยังได้รับเงินคืนอีก เพิ่มรายได้ เมื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิก Youpiker แล้วเราแชร์สินค้าลงไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา แล้วเพื่อนของเราเนี่ยมากดซื้อสินค้าจากลิงก์ของเรา เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจาก Youpik โอ้โห เนี่ยยิ่งแชร์มากเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มโอกาสในการทำรายได้มากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ยังทำได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยจ้า ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องไปเช่าโกดังใหญ่โตเพื่อสต็อกของเลยนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องการส่งของด้วย เพราะว่าพี่ Youpik เขาจัดการให้หมดจ้า เรามีหน้าที่แชร์แชร์แชร์อย่างเดียว สร้างรายได้ง่าย ๆ ด้วยปลายนิ้ว ย้ำอีกครั้งว่ามันง่ายจริง ๆ แค่แชร์สินค้าผ่านโซเชียลมีเดียของเรา เท่านี้ก็เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้แล้ว แอปดึงดูดแอปดีแอปมีคุณประโยชน์ล่อใจมากขนาดนี้ ไว้ใจได้ปะ ไว้ใจได้อยู่แล้วจ้า เพราะว่าแย้เนี่ยลองมาแล้วแล้วก็รวยแล้วด้วย <laughs> ดีขนาดเนี้ย แย้เลยอยากจะชวนทุกคนมาเป็น Youpiker กัน จะได้ช็อปสนุกแชร์สบาย แถมยังมีรายได้เพิ่มด้วย เย้ วู้ฮู้ Youpiker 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 Youpiker